จังหวะนี้ หนึ่งพัน บาทคุณผู้ชมวายหนึ่งตัวมาอีก เก้าพันสองร้อยแปดสิบ บาทสวยๆวายสองตัวที่คูณหกมาไม้มาอีก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทคุณผู้ชม หกพันสี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห สวยจัดๆครับผม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์สองนะครับของค่ายสล็อต pg นะครับเช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดฮิตเกมยอดนิยมเกมเกมนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับเทคนิคนะครับการปั่นห้าออสิบนะครับซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคนะครับที่ผมนะครับใช้ โดยส่วนตัวนะครับใช้ดีมากๆนะครับสำหรับเทคนิคนี้นะครับการใช้เทคนิคนี้นะครับง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณนะครับกดปั่นห้าทีนะครับแล้วก็กด auto spin นะครับสิบทีนะครับนี่คือการทำเทคนิคปั่นห้าออสิบนะครับซึ่งถือว่าเป็นเทคนิคที่ผมใช้และทำกำไรสูงมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับเทคนิคปั่นห้าออสิบนะครับ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ แอทศูนย์แปดสี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับรวมถึงคุณผู้ชมนะครับที่ต้องการอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้เช่นกันนะครับโอเคครับผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันดีกว่านะครับตอนนี้ auto spin เหลือสามครั้งแล้วนะครับโอ้โหเมื่อกี้ scatter สองตัวคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆนะครับ อ่ะมา หมุนไปแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้โอ้โหยังไม่เข้านะครับโอเคเดี๋ยวเราก็จะกดปั่นนะครับคุณผู้ชม จังหวะนี้ยี่สิบบาทคูณสองมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบบาทสวยๆคุณผู้ชมคูณสามว่าไงครับโอ้โหคูณสามยังไม่ไหลนะครับเปลี่ยนไปที่หนึ่งร้อยสี่สิบบาทคุณผู้ชมโอเคลุยกันต่อนะครับ อ่ะจังหวะนี้หกสิบบาทวายหนึ่งตัวคุณผู้ชมคูณสองโอ้โหไม่ไหลนะคุณผู้ชมน่าเสียดายมากๆนะครับ อ่ะมาจังหวะนี้สี่สิบบาทคุณผู้ชมเบาๆไปก่อนคูณสองว่าไงโอ้โหคูณสองก็ยังไม่ไหลคุณผู้ชม ตอนนี้ยังมาแบบเบาๆอยู่นะครับจังหวะนี้หกร้อยบาทนะคุณผู้ชมคูณสองมาอีกเจ็ดร้อยหกสิบบาทสวยๆคูณสามว่าไงโอ้โหคูณสามไม่ไหลปีไปที่ หนึ่งพันสามร้อย กับอีกหกสิบบาทนะคุณผู้ชมโอเคผมจะกด auto spin ไปที่สิบทีนะครับอ่ะจังหวะนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาทคุณผู้ชมมาอีกหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับคูณสามโอ้โหปีไปที่สามร้อยกับอีกยี่สิบบาทคุณผู้ชมอ่ะจังหวะนี้วายหนึ่งตัวนะครับ ปีไปที่หกสิบบาทถ้วนๆคุณผู้ชม โอ้โหน่าเสียดายมากๆนะครับโอเคลุยกันต่อคุณผู้ชมตอนนี้หมุนไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะจังหวะนี้ยี่สิบบาทคุณผู้ชมเบาๆโอ้โหเบาจริงไม่ไหลเลยนะคุณผู้ชมเปลี่ยนไปที่ยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับเมื่อกี้นี้ โอเคจังหวะนี้สี่สิบบาทครับครับคุณผู้ชมอ่ะคูณสองว่าไงโอ้โหเปลี่ยนไปที่สี่สิบบาทอะไรครับเนี่ย โอ้โห มาแบบหนักๆสักทีได้ไหมครับเนี่ย เบาเยอะเกินนะคุณผู้ชมอาจังหวะนี้วายวายหนึ่งตัวคุณผู้ชม มาอีก หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ บาทสวยๆ คูณสามมาอีก เจ็ดร้อยยี่สิบ บาทวายสองตัวที่คูณห้ามาอีก สามพันเจ็ดร้อย บาทคุณผู้ชม โอ้โห สวยๆครับผม สวยๆ ต้องแบบนี้คุณผู้ชม ปีไปที่ ห้าพันหกร้อยแปดสิบ บาทนะครับสำหรับ เมื่อกี้นี้นะครับ โอเค ลุยกันต่อคุณผู้ชมจังหวะนี้ สามร้อยหกสิบ บาท คูณสองมาอีก แปดร้อย บาทถ้วนๆ คูณสามมาไหมโอ้โห ปีไปที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะครับคุณผู้ชม โอเค เราหมุนไปเรื่อยๆนะครับ โอเค ครบแล้วเราก็กด auto spin ไปที่ สิบ ทีนะครับคุณผู้ชม นี่คือการทำเทคนิคปั่นห้าออสิบนะครับ โอเค แต่วันนี้เราลุ้นเข้า free game นะครับ มีโอกาส สาม ช่อง โอ้โห สวยๆ คุณผู้ชม ได้เข้า free game เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเรายังมีโอกาสอีก สอง ช่อง โอ้โห มา ช่องสุดท้ายคุณผู้ชมมาลุ้นกันนะครับ มาไหมมาไหมโอ้โห ปีอ่ะ มา ยี่สิบ บาทด้วยนะครับ แถม โอ้โห scatter หนึ่งตัวอีกข้างบนยังไม่ไหลลงมานะครับ โอเค สามตัวก็เพียงพอคุณผู้ชม สิบ free spin วอนของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชม โอเค มา หมุนไปแล้วคุณผู้ชม อ่า โอ้โห ยังไม่มา โอเค จังหวะนี้ แปดร้อย บาท วาย สองตัวมาอีก หกร้อยสี่สิบ บาท สวยๆ คุณผู้ชม คูณหก โอ้โห ไม่ไหล scatter ตกมา scatter มี สองตัวนะครับคุณผู้ชม โอเค จังหวะนี้ หนึ่งพัน บาท คุณผู้ชม วาย หนึ่งตัวมาอีก เก้าพันสองร้อยแปดสิบ บาท สวยๆ วาย สองตัวที่คูณหก มาไหมมาอีก หกพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท คุณผู้ชม หกพันสี่ร้อยแปดสิบ โอ้โห สวยจัดๆครับผม เป็น big win นะครับคุณผู้ชม เป็น big win นะครับ โอเค สวยๆ คุณผู้ชม เป็น mega win นะครับ ที่ หนึ่งหมื่นหกพันเจ็ดร้อย กับอีก หกสิบ บาทนะครับ ถือว่าโคตรสวยคุณผู้ชม โคตรแจ่มนะครับ โอเค ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผม หก ครั้ง มีโอกาสอีก หก ครั้งจังหวะนี้ เก้าร้อยหกสิบ บาท วาย สองตัว มาอีก สามพันสามร้อยหกสิบ บาท สวยๆ วาย หนึ่งตัวที่คูณ หก ไม่ไหลนะครับ ปีไปที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ บาทคุณผู้ชม โอเค ดูกันต่อนะครับ จังหวะนี้ยังไง โอกาสอีก สี่ ครั้งจังหวะนี้ วาย หนึ่งตัว โอ้โห ปีไปที่ สองร้อย บาทถ้วนๆคุณผู้ชม โอเคครับผมดูเกมกันต่อนะคุณผู้ชม จังหวะนี้ยังไง เหลือ สอง ครั้งแล้วเหลือ หนึ่ง ครั้งแล้วคุณผู้ชมอาจังหวะนี้ แปดสิบ บาท วาย หนึ่งตัวนะคุณผู้ชมมาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ วาย สองตัวสวยๆโอ้โหไม่ไหลปีไปที่ หนึ่งพันห้าร้อย กับอีก ยี่สิบ บาทนะครับ โอเค last free spin โอ้โห โอเคครับคุณผู้ชม สวยงามมากๆนะครับเดี๋ยวเรามาดู total win กันก่อนนะครับ total win ไปที่ สองหมื่นสี่พันสองร้อย กับอีก สี่สิบ บาทนะครับ สองสี่สองสี่ศูนย์ นะครับถือว่าเป็นเลขที่สวยมากๆนะครับ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการใช้เทคนิคปั่นห้าออสิบนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจนะครับที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตก็สามารถแอดมาได้ที่ แอท ศูนย์ แปด สี่ ดับเบิลยู จี เอช คิว คิว ได้เลยนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ